JMT Laboratory.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีบีนันทิพรนะคะ
อ้วนอัชลีค่ะ
ค่ะเราสองคนมาจากทีมประชาสัมพันธ์ 5 สนะคะ วันนี้เราจะพาพี่ๆพนักงานทุกท่าน รับชมพื้นที่ของแผนกวัตถุดิบนะคะ เพื่อให้กิจกรรมสอดคล้องกับการทำ 5 สในวันนี้ค่ะ เชิญรับชมค่ะ
เชิญค่ะ
Welcome to วัตถุดิบ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงกิจกรรม 5 ส ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำงานและการใช้ชีวิต 5 ส คือ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย เมื่อเราปฏิบัติครบทั้ง 5 ส จะทำให้สถานที่ทำงานและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเป็นระเบียบ สะอาด น่าอยู่ ลดความสูญเสีย และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานครับ
เรามาเริ่มจากสอที่ 1 คือสะสาง หมายถึงการคัดแยกสิ่งของที่จำเป็นกับไม่จำเป็น สิ่งใดที่ไม่จำเป็นก็เอาออกไป ไม่ปล่อยให้รกหรือเกะกะ การสะสางช่วยให้พื้นที่โปร่ง โล่งตา ใช้งานสะดวก และลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุครับ
สอที่ 2 คือ สะดวก ทางแผนกวัตถุดิบของเรา การจัดวางสิ่งของที่เหลืออยู่หลังจากสะสางแล้ว ให้อยู่ในที่ที่เหมาะสม หยิบใช้ง่าย และเก็บคืนสะดวก เช่นการติดป้ายชื่อ การกำหนดตำแหน่งการวางเคมีต่างๆ ทำให้การทำงานรวดเร็ว และลดเวลาที่ไม่จำเป็นออกครับ
สอที่ 3 คือ สะอาด คือการทำความสะอาดพื้นที่ เครื่องมือ อุปกรณ์ และสิ่งแวดล้อมรอบตัว ให้ปราศจากฝุ่น คราบสกปรก หรือขยะต่างๆ การทำความสะอาดสม่ำเสมอ ไม่เพียงแต่ทำให้สถานที่น่ามอง แต่ยังช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ด้วยครับ
สอที่ 4 คือ สุขลักษณะ ก่อนเข้าไลน์ผลิต ทุกคนต้องรักษาสุขลักษณะอย่างเคร่งครัด ใส่ชุดปฏิบัติงานสะอาด สวมหมวกคลุมผม หน้ากากอนามัย ต้องล้างมือให้สะอาด ฆ่าเชื้อให้ครบขั้นตอน มาตรการเหล่านี้จะช่วยป้องกันการปนเปื้อน รักษาความปลอดภัยของสินค้า และสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าครับ
และสอสุดท้ายคือ สร้างนิสัย คือการปลูกฝังให้ทุกคนปฏิบัติกิจกรรม 5 สอจนกลายเป็นนิสัย ไม่ทำเพียงชั่วครั้งคราว แต่ทำอย่างต่อเนื่องทุกวัน เมื่อทุกคนช่วยกัน เราจะได้สถานที่ทำงานที่สะอาด เป็นระเบียบ และน่าอยู่ตลอดไปครับ
ทั้งหมดนี้คือกิจกรรม 5 ส ได้แก่ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ถ้าเราทุกคนร่วมมือกันปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงแค่ทำตามโครงการ แต่ทำจนเป็นนิสัยจริง ๆ สถานที่ทำงานของเราจะเป็นระเบียบ สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการทำงานมากยิ่งขึ้น 5 ส ไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรม แต่เป็นวัฒนธรรมการทำงานที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิต และสร้างความภาคภูมิใจให้กับทุกคนครับ
เราจะร่วมมือกันดำเนินกิจกรรม 5 ส อย่างมุ่งมั่น
เพื่อสร้างพื้นฐานการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง วัตถุดิบมุ่งมั่นสร้างสรรค์ 5 ส
และนี่ก็คือขั้นตอนการทำ 5 ส ของแผนกวัตถุดิบนะคะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและการแยกเป็นหมวดหมู่ทำให้พนักงานทุกท่านมีประสิทธิภาพในการทำงานและรวดเร็ว และก็ขอขอบคุณแผนกวัตถุดิบสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ